สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนักหมากรุกทุกๆท่านมาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าวันนี้ขอนำเสนอ ตอนที่มีชื่อว่า อย่าขึ้นมานะนะครับ ก็อยู่ในแอป หมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับจับคู่มาเจอกับโอ้โห ท่านที่มีชื่อว่า ไม้เท้าตีสุนัขนะครับโอ้โห ก็เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับของ พระยาจกหรือเปล่าครับนะครับผู้ที่ ถือไม้เท้าตีสุนัขนี่จะได้เป็นเจ้าหัวหน้าพรรคใช่ไหมครับนะครับ โหไก่เก้าฟ้าจะไหวไหมเนี่ย เจอกับหัวหน้าพรรค นะครับก็ยาจกนะครับ ว่ากันไปครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงจังหวะนี้กินตัดเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้นะครับไม้เท้าตีสุนัขนะครับก็เรตติ้งนะครับ 1,356 นะครับเป็นเซียนหมากเหนือสวรรค์นะครับ มาด้วยม้าโยงขวาครับตอนนี้ก็โดนไก่เก้าฟ้าทำลายฮวงจุ้ยไปเรียบร้อยนะครับม้าโยงขวากลับมาเป็นม้าเทียนนะครับ จังหวะนี้ก็ตีเบี้ยทางด้านปีกขวาบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ก็เป็นม้าโยงขวาขุนพลเดี่ยวนะครับ เริ่มแรกนะครับจังหวะนี้นำเรือมากดกินเบี้ย ยังไม่มีอะไรนะครับ เบี้ยเรายังมีเรือผูกอยู่ จังหวะนี้เรา เอาไงดีนะครับ ตีเบี้ยคู่ริมไหมนะครับ คุมเชิงเบี้ยนะครับ ทางด้านปีกขวาก่อน หรือว่าระเบิดขึ้นไปเลย คู่ต่อสู้ทำท่าเหมือนจะซ้อนเรือนะครับ จังหวะนี้ก็ จังหวะที่เป็นนะครับที่เป็นทีตายถ้าเราแปรขบวนผิดนี่ก็อาจจะเป็นรองได้เลยนะครับจังหวะนี้ตัดสินใจยกม้าขึ้นไปนะครับ จับกินโคนเพื่อหลอกล่อให้เขาทิ่มใส่ม้าแล้วก็ยกม้าออกไปทางด้านปีกขวานะครับ ก่อกวนนิดนึงครับนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงเอ่ยนะครับ ก็เปิดช่องนะครับให้ขุนเราได้มีโอกาสได้ขึ้นครับเพราะว่าเรือเข้ามาซ้อนสองลำแล้วนะครับ ลอยเบี้ยขึ้นไป ถ้าเขาต่อเรือล่ะ ต่อเรือเรากิน เขากิน เบี้ยชอช้างเราจะเป็นจุดอ่อนนะเนี่ย อ่ะกินกันไปครับนะครับ คู่ต่อสู้กินเบี้ยก่อนโอเค รอดไปนะครับ เก็บขุนแล้วก็เอาเรือกินผูกเบี้ยในตัวนะครับ เบี้ยชอช้าง สี่เราก็ไม่เป็นจุดอ่อนแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจโยนเม็ดขึ้นมาครับ โยนเม็ดขึ้นมาแล้วก็เจอสายโยนนะครับเจอสายโยนก็ กินไหม กินก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมาอีกนะครับ จังหวะนี้ ดันโคนขึ้นไปเขาทิ่ม กิน2-1กินโคนขึ้นมา ถอยขุนก่อนดีครับ รู้สึกว่า ขาดความมั่นใจนะครับในการบุกคราวนี้นะครับเพราะว่าโคน2ตัวของคู่ต่อสู้ เสริมตัวหมากขึ้นมาเหลือเกินนะครับ คู่ต่อสู้หมุนม้าขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ตัดสินใจยกโคนขึ้นไป เอาขุนไปเก็บทางด้านปีกขวาดีกว่านะครับ ในอนาคตเขากินตัดแล้วเขาก็ปักเม็ดไล่โคนเราได้นะ ถ้างั้นเราถอยโคนก่อนครับ ต่อสู้เสริมตัวหมากขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยครับกินตัดเข้าไปเลยครับปัญหาเยอะครับเม็ดตัวนี้นะครับให้คู่ต่อสู้ได้เบี้ยสวยๆนะครับเบี้ยปู3นะครับ จังหวะนี้ก็ ขึ้นขุนผูกเขาจับกินเบี้ย ทิ่มเบี้ยเขาทิ่มใส่เม็ด มีโพรงม้านะครับ ดูจากรูปหมากค่อนข้างจะเป็นรองนะครับไก่เก้าฟ้าเกมนี้นะครับโหเบี้ยปู3ของสีขาวสวยงามตามท้องเรื่องนะครับสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะทำลายยังไงนะครับ พอถอยมาอ้าวคู่ต่อสู้ทิมแบบนี้ก็ปล่อยให้กินนะครับอยากกินเม็ดกินไปเลยนะครับ ค่อยชั่วเบาขึ้นนะครับถ้าคู่ต่อสู้ดันโคนมาเราดันเบี้ยใส่โคนเลยครับคู่ต่อสู้ไม่ได้ขึ้นมานะครับยกเรือไปทางด้านปีกขวาของเรา หวังจะมากดกินโคนนะครับเราดันโคนขึ้นไปแล้วก็เอาเรือมาผูกโคนเรียบร้อยกดในตัวนะครับในจังหวะนี้ จะเห็นได้ว่านะครับเรายอมเสียเม็ดแต่เราได้2แท่นนะครับตอนนี้ได้แท่นโคนคู่ต่อสู้ก็พยายามจะทำลายแท่นนะครับ ขึ้นขุนไปเลยครับนำขุนไปผูกครับถ้าเราไล่แทงเบี้ยไล่โคนนี่เขาจะเอาเบี้ยกินเม็ดนะครับแล้วก็ปักโคนขึ้นมาตรงๆเราจะเสียเปรียบนะครับ จังหวะนี้ ทิ่มใส่โคนครับไม่ดีนะครับ ยกม้าขึ้นไปต่อม้า ยกม้าไปให้โคนกิน ต่อม้ากินกินก็ลงไปจับกินเบี้ยทิ่ม ถอยลงก็ทำอะไรไม่ได้อีกนะครับ ยกให้โคนกินเลยล่ะ ยกม้าไปให้โคนกินครับขายม้าครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินนะครับเราก็ยกม้าขึ้นไป กินคืนนะครับแล้วก็จับโคน จังหวะเนี้ย ก็ทำให้โคนของสีขาวมีปัญหาครับจะกินม้าเราหรือเปล่าครับ ถึงกินขึ้นมา โคนก็ยังมีปัญหาเขาต้องดันโคนขึ้นมาต่อแล้วก็เอาม้าไปลุก ทำให้ขุนของสีขาวต้องว้าวุ่นนะครับ หรืออาจจะโคนกินขึ้นมาเอาเบี้ยกินขึ้นไปก็ได้ครับ เปิดช่องให้เรือได้2ขุนคู่ต่อสู้ตัดสินใจนะครับกินโคนครับโคนแรกโคนกินม้าไม่กินครับ ยกม้ากินขึ้นไปจับกินรุมกินโคนครับคู่ต่อสู้จะปักโคนขึ้นมาตรงๆหรือเปล่านะครับ ปักโคนขึ้นมาตรงๆเราก็ลุกกินเบี้ยฟรีนะครับ ตอนนี้โคนของสีขาวมีปัญหาครับ ถอยม้าไปผูกโคนก็ไม่ได้ครับเพราะว่าม้าจับ2ตัว คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยครับกินเบี้ยครับลุกไป1ดอกบอกเพื่อนกันนะครับ จังหวะต่อไปเอาไงดีกินเบี้ย2-1ไหม หรือเอาม้า กลับไปกันโคน ม้าเราก็ยืนสวยอยู่แล้วนะ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้า ยังคิดไม่ออกเท่าไหร่นะครับ จะเอาม้าไปไหนนะครับ เอาเบี้ยกินเบี้ยเบี้ยกินขึ้นมาเม็ดกินขึ้นไปม้ากินขึ้นมาเรากินม้า จังหวะนี้ดีกว่าครับเราได้2-1นะครับ ครับกินเบี้ยดีกว่านะครับ เพราะม้าเรายังยืนอยู่อย่างนี้ดีแล้วนะครับ กินเข้าไปครับเอาเม็ดกินขึ้นไปอีก คู่ต่อสู้ยกม้าขึ้นมาครับจะเอาม้ามาลงบ่อรุกเราหรือเปล่า รุกได้ทั้งสองทางนะครับ เวลาคู่ต่อสู้เดินตัวมาเราก็ต้องพยายามดูนะครับว่า เขาจะมารู้กินอะไรได้บ้างนะครับจะรุกฝั่งไหนได้บ้าง ครับ ไก่เก้าฟ้าก็มีปัญหากับม้าตัวนี้จังครับ จะไปจับม้าทำไมม้ายืนดีอยู่แล้วก็ดันโคนขึ้นไปเรียบๆนะครับ กลัวแต่โคนเขาจะมาไล่ม้านะครับ คิดมากครับบางวันก็สมองตื้อนะครับ ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงจังหวะนี้ก็ดันขุนขึ้นไปครับจับกินม้าไปเลยครับม้าตัวนี้เก่งนักนะครับ มาทางนี้อีกนะครับ มาจับโคนจับเม็ดมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับดันขุนมาจับกิน ไปแล้วครับ จริงๆเราขุนขึ้นไปข้างบนก็ได้นะไล่กินม้าตัวบน ต่อม้าครับกินเลยครับ แล้วก็ ขยับเรือออกมาจะลุกกินโคนครับ โคนหนีก็ เรือออกคลองนะครับ เข้าไปสู่น่านน้ำนะครับของคู่ต่อสู้นะครับ บุกเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับดันเบี้ยขึ้นไปผูกม้าไว้ก่อน กินก็เอาเม็ดกินขึ้นไปครับ ตอนนี้ คู่ต่อสู้อยู่ในวงล้อมนะครับ ขยับขยับ ขยับขุนดีกว่านะครับขยับขุนเข้าไป คู่ต่อสู้มาติดเรือครับ ขึ้นไปไม่ได้นะครับหนีเรือไปจับกินโคนก่อนนะครับ ทำให้คนถอยไม่ได้อ้าวมาลุกแบบนี้สวยงามตามท้องเรื่องครับ ดันขุนขึ้นไปอยากขึ้นอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ถ้าขึ้นไปก่อนจะโดนลุกก่อกวนจังหวะนี้ก็ลุกไป ลงไปอ้าว ลงไป ลงไปนะครับดันขุนขึ้นไปอีกนะครับ ลุกอีกทีหนึ่งต้องตกนะครับตกแถวล่างนะครับ ครับลุกอีกทีนะครับอยากขึ้นมานะอ้าวขึ้นมาแบบนี้ก็จนสวยงามนะครับตามท้องเรื่องครับโอ้โหจริงๆต้องลงไปครับยืดอายุอีกหน่อยหนึ่งครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับทางช่อง YouTube นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสวัสดีครับ